ครูต้องการความ กล้าบางอย่าง จากพวกคุณ ครูอยากให้ทุกคน แชร์เรื่อง หนึ่งเรื่อง ที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง อะไรก็ได้ งานพวกนี้มันต้องอาศัยความกล้ากล้าที่เผชิญอะไรบางอย่างนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งความกล้าที่ ครูอยาก ขอ ให้ทุกคนลอง ทำดู ใครอยากเริ่มก่อน
อยู่ที่บ้านอะอยู่กับเจ้แล้วแบบ หนูก็แบบอากงก็มาแบบว่าหนูแบบอะไรสักอย่างหนูก็ไม่รู้แบบ ว่าจนหนูแบบ คือในใจรำคาญมากหนูก็เลยแบบ ค่ะ เหรอ อะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นคนที่แบบคุยกับใครหนูก็จะไม่ค่อย แต่หนูกลัวอากงหนูก็พูดค่ะแต่แบบ กลับมาหนูจะแบบหลอมากอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเฉยแต่วันนั้นแบบไม่ไหวอากงพูดแบบอะไรก็ไม่รู้ เสร็จแล้วคือตอนนั้นช่วงนั้น Death Note อะ มันแบบดังมาก หนูก็แบบ นั่งอยู่กับเจหนูก็พูดว่าถ้ามี Death Note เล่มหนึ่งนะจะเขียนชื่ออากงชื่อแรกเลยแล้วหนูก็แบบ เสร็จอากงก็เหมือนกับเดินไปคืออากงอะเป็นคนแบบไม่เคยโกรธหนูเวลาหนูทำอะไร เขาก็เดินออกไปเสร็จเหมือนเขาก็ อาม่าก็เล่าให้ฟังว่าเขาอะเศร้ามากแบบที่เกพูดเรื่องนั้น แล้วก็เสร็จอากงแบบเกก็เลยแบบ ผิดมากอะพูดแบบ ว่าแบบเขียนเดทน้อยอยากให้อากงแค่แบบแค่อากงพูดแบบ เราไม่พอใจอะเราอยากทำอยากเขียนชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ ก็ไม่เคยบอกใครอะ
อืม โอเค
แต่เจ๊ก็รู้คนนึง
ขอบคุณมาก